วันนี้วันที่26มกราคมพศ2568เป็นวันที่24ที่ข้าพเจ้าสุพเนีเกตแก้วขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปะรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขละพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจาักกว่าเลสุอัตตาคัดชันตุเทวตาสัทธรรม,มังมุนิราชันสะสุนันตุสาาัคาโมคทังสักเคกาเมจารูเปคิริสิกะ Jam. ละตเตจันทาลิเควิมาเนทิเปลเทจักคาเมตาลุวนนะคะเนเเควัตุมหิเคเตภูมาจายันตุเทวาชาละถาลวิสเมยักขาคันทัพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนิวะราชวัจนะังซาธวูเมสุนันตุธรรมสวนากาอวยมพระทันตาธรรมสวรนากาอวยมพระทันตาธรรมสวรนากาอวยมพระทันตา สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสักกาเณนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเณนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเณนะสังฆังอภิปูชยามะสามบทกับพระรัตนตรัยอราห,หัางสัมมาสัมพุโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตงังอภิวาเทมิ thereby. สวากขาตภะคะว,วาตาธรรมโมธรมมังนมัสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตซาวะกะสังโร้ังคังนามามีสี่บทสวดน้ำมักการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสาวไตสารณคมนะปาฐะพุทธังสารานังคัจฉามิธรรมังสารานังคัจฉามิ สังฆ an ังสารนังคัาฉามิทุต an ิยามปีพุทธังสารนังคัาฉามิทุติยามปีธรรมังสารนังคัาฉามิทุติยามปีสังคังสารนังัจฉามิตัติยามปีพุทธังสารนังคัาฉามิตัติยามปีธรรมังสารนังัาฉามิตัติยามปีสังคังสารนังคัาฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัติเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวะลัง เอเตนะสัจจวัชเชนัสโสติเมโหตุสัพพาทานัติเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานัติเมสารนังอัญญธรรมโมสรังโคเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพะทา เ็พุทธานุสติอิติปิสโสภะคะวาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารนาสัมปันโนสุขโตโลกาวิทุอนุตตะโลปุลิสธรรมมาสาลาิสัตธเววาเทวมนนสานังพุทธโธภะวาติแปสัมมานุสติ สวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะหิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติเก้าสังขานุสติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆ สามมติปติปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสสปุคาลาเอสาภะกะวะโตสาวะกะสังโฆอ,อุนาโยปาอุนาโยทักขินาโยอัญชลีกาลานิโยอนุตตรลังปุญญะเขตังโรกสัสสติ สิบลัตนาโสตยานีทัพูตานิสมาคตานิภูมมานิวายานิวะอันตาริเขสัพเพวะปูตาสุบนาภวันตุอโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตะสัพเพเมตังกโลธะมโนสียาปชายะทิวาจารัตโตจารันติเยภาลิงตัสมาหิเนลขัตถะอปปามตา ยังกินจีวิตตังอิทังวาหุลังวาสักเเสุวายังรัตานังปณีตังนะโนสัมังอิตตัฏาคาเตนะอิทังปิพุทธะรัตานังปณีตังเอเตนะสัเจนะสุวัตถิโหตุคยังวิลาคังอามาตังปณีตังยะทัชชาศักยามุนีสัมมาหิโต นาเตนาธรรมเมนาสัมมาทินจิอิธัมปิทัมเมรัตานังปณีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโตปริวันนาจีสุจริงสมาทิมานันตาริกัญยมาหุสมาทินายเตนะสัมโมนวิชติอิธัมปิทัมเมรัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัตถสตังปัสสัทธา จตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปายุตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโุโคตมสาสาัสสะสนหมิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิธัมปิสังเครัตานังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหตุยะถินทกีโลปัทวิงสิโตสิยาจทุปิวาเตพิอาสัมปะกัมปิโยตัตถุปะมังสัปุลิสังวัามิโยอริยาสัจจานิอเวจจะปัสสิิ อิทัมปิสังเครัตนังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอริย,ยสัจจานิวิภาวจันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติผู้สัพปมัตตานเตภวังอัตถมะมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สหวัสสะทสนาสัมปธายะตยสุธรรมชาชิตาพระวันติสักกายะทิติวิจิกิติตัชชะศีละพะตังวาปิยทัตติกินจิจตุหะปาเยนะจวิปปมุตโตฉาจาพิฐานานิอภพโพกาตุงหิทัมปีสังเครัตานาังปันนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กิจจปิโสกัมมังกาโรติปาปะกังกาเยนะวาจายุทธเจตาสาวาอาภพโพโสตัสะปะกิจาทายะอาภพตาทิสสะปะทัสสะวุตตาติธัมปิสังเคระตะัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวันัปปคุมเพยัตถาพุทสิตักเคคิมหานามาเสภ ปัทธรสัมิงคิมเมตตถุปรมังธรรมวัลังอเทสยยนิพพานะคามิงปรมังหิตายะอิธัรมปีพุทธะตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโลวัลยูวัลตโทวะลาหโลอนุตตะโลธรรมวัลังทัตอเทสยยอิธัรมปีพุทธะตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนัง ปุราคาังนาวังนัติสัพพวังวิรัตตจิตตายาติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอาวิรุนหิฉันา่านิพัตติพีลายถายามปทีโปอิทัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนสัจเจนะสวัตถิโหตุยานีทัพภูตานิสมาคตานิ ภูมิมานิวายานิวะอันตาลิเคตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังพุทธังนามาสามะสุวัตถิหตุ ยานีทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังธรรมนัมัสสามะสุวัตถิโหตุยานีทัพภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตลิเคตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังสังฆนัมัสสามะสุวัตถิโหตุสิบเอ็ดอาตานภิติยะปริต สพะโลคะวินิมุตโตสพพะสันตาปาวชิโตสพพะเวรมติกันโตนิพุโตจัตุวังภวะสัพีติโยวิวัชชนตุสพพะโลโกวินัสตุมาเตภวันพระวัดวันตาลายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวทะนาศีลิสะนิจังวุฒาปจายะโนจัตตารลธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลัง สิองอธิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังภักขวาขยายังวิหาราติขยาซิเซสัติงพิกุสหัตเสสตตันตาลโคภักขาวาพิกุอมันเตสิ สัพพังพิกเวอธิตังกินจับพิกเวสัพพังอทิตังจักุงพิกเวอธิตังรูปาอธิตาจักุูวิญญาณังอธิตังจักุงสัมปัสโซอทิตโตยัมปิทังจักุงสัมปัจปัชยาอุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามัสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอทิตังอธิตังราคกินาโทสักขินาโมหกินาอทิตังชาติยาชรามารเนนะโสเกหิ ปาริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิโตโตยัมปิดทัง โสตสัมปัจปัจจยญาอุปัชติเวทหิตังสุครังว่าทุกครังว่าทุกขามาสุครังว่าตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามาเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมเสอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ คานังอทิตตังคันธาอธทิตตาคานะวิญญาณังอธทิตตังคานะสัมผัสโสอาทิตโตยามปิทังคานะสัมผัสจัจชายาอุปัชติเวทัยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามัสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคขินาโทสักขินาโทหักขินาอทิตตังชาติยาชารามาลเนสโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัเสอุปยาเสหอธทิตตันติวัฏามิ ชีวาอาทิตตารักษาอาทิตตาชีวาวิญญาณังอาทิตตังชีวาสัมผัสสุอธทิตตยาปิดทางชีวาสัมผัสจ,จปัจจยา อุปัชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตามปอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลาคกินาโทสักินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชารามลเนนะโสเกหิปริเทเวิทุเกเคโทมนาเซอุปยาเซหอาทิตตันติวัฏามิ กายโยทิโตปุพพาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสสุอาทิตโตยังปิดทางกายะสัมผัสปัจปชยาอุปาชติเวทยิตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุกขามสุขังว่าตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตตังอธทิตตังราคคินาโทสักขินาโมหคินาอธทิตตังอาชาติยาชรามาเนนโสกฎปาริเทเวทุเกโทมานาเซอุปยาเซออธทิตตันติวัฏามิ มโนอัติโตธรรมะอัติตามโนวิญญาณังอทิตตังมโนสัมผัสสวัติโตยามปิดทางมโนสัมผัสจปัจชยาอุปัชติเวทัยตังสุขังวาทุกังวาอทุกขามาสุขังวาตามเปียอัติตังเกนะอัิตังอัิตังราคกินาโตสักกินามวกินาอัติตังชาติยาชารมารเนนโสเกหิปรลิเทเวหิทุกเเหิโทมนัสเซอุปยาเซอิอิติตันติวัฏามิ เอวังปัสส ah ังพิกเวสุตตวาอริยสาวกโกจักูสมิงปีนิพินตติรูเปสุปีนิพินตติจักูวิญญาเนปีนิพินตติจักูสัมผัสเสปีนิพินตติยำปิทังจักูสัมปจปัจจะยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกังวาทุกขะมาสุขังวาตัสสัมิงปีนิพินตติโสตสัมิงปีนิพินตติ โสตวิญญาเนปีนิพพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพพินทติยามปิทางโสตสัมปัชปัชะยะอุปัชติเวทหิตังสุครังวาทุกครังวาทุกขมามาสุครังวาตัสมมงปีนิพพินทติ คานาสมิงปีนิพินตติคันเทสุปีนิพินตติคานาสวิญญาณีปีนิพินตติคานาสัมผัสเสปีนิพินตติยามปิดทางคานาสัมผัสจัปปัชยญาอุปัชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอทุกขะมาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินตติชีวหา,ปา,ายปีนิพินตติและ เสสุปีนิพินตติชิวาวิญญาเนปีนิพินตติชิวาสัมภเสปีนิพินตติยามปิทังชิวาสัมภจปัจชยาอุปจัติเวทยิตังสุขังว่าทุกขังว่าทุกขามาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินตติกายสมิงปีนิพินตติ ปวดทัพเพสุปีนิพินตติกายวิญญาณีาาปีนิพินตติกายสัมภัเสปีนิพินทติยังพิตังกายสัมปัจปัจจัยอุปชติเวทยตังสุขังว่าทุกขังว่าทุกขามัสสุขังว่า,วา,วา,วาตัดสมิงปีนิพินติ มโนสมิงปีนิพินตติทมเมสุปีนิพินตติมโนวิญญาณนปีนิพินตติมโนสัมผัสเสปีนิพินตติยํมปิดทางมโนสัมผัสจปัจชะยะอุปัชติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าทุกขามาสุขังว่าตัสมิงปีนิพินตตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญานังโวติขีนาชาติวุสิตังพรหมจาริยัง กตังกาลนียังนาป a l o n อิตตตายาติปชานาติติอิตัมวุจักภะคะวะอัตตมนาเตพิคุภะคะวะตุปัสิตังอิอภินันทุงอิมันมินจปะปานะเวยะกาลนัสสมิงพัญญามาเนตัสสะพิคุสหัตตัสสะอนุปาฏายะอเวสอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจ,จิงสูติ 13. าอนัตตลัคนะส,สุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภักาวาพาลานสียังวิหาราติอิสิปตาเนมิคทาเยเตันตาลโคผักขวาบัญจาวัคคีเยพิกุอมันเตสิลูปังพิกเวอนัตตาลูปังจ่หิตทางพิกเวอัตตาอภวิสสะนหิตทางลูปังอภาทายะสร้างวัตเตยะลพเพตจารุปเปเอวังเมลูปังเหต โหตุเอวังเมรุปังมาอโหสิติยสมะจะโคพิกเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอภาทายะสร้างวัตตินะจารพติรูเปเอวังเมรุปังโหตุเอวังเมรุปังมาอโหสิติ เวทนาอนัตตาเวทนาจหิตทางพิกเวอัตาอภวิสสะนาจิตทางเวทนาอภาทายยัสรวัตเตยะรับเพตาจาเวทนายะเวยวังเมเวทนาโอตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยัสมาจาโคพิกเวเวทนาอนัตตาตัสสมาเวทนาอภาทายยัสรวัตตินาจารพติเวทนายะเววังเมเวทนาโอตุเววังเมเวทนามาอโหสิติ สัญญานัตตาสัญญาใจยิ่งทางพิกเวอัตตาอภวิสาณฑ์ยิทางสัญญาภาทายะสร้างวัตเตยะรับเพยตจากสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติยะสัมมาจากโคพิกวาสัญญานัตตาตัสสมาสัญญาภาทายะสร้างวัตติตินัจารปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสิติ สร้างฆาลัตตาสร้างฆาลายิทางพิกเวอัตตาอภวิสสังสุนายิทังสร้างฆาลาอภาทายะสร้างวัดเตยุงรับเพถาจะกสร้างฆาเลสุเอวังเมสร้างฆาลาโหตุเอวังเมสร้างฆาลามาอห้สุนติ ตัสยสมาจากคพิกเวทสังฆาลาอนัตตาตัสมาสร้างฆาลาอาาทายสังวตันติณจะลพติสร้างฆาเลสุเอวังเมสังฆาลาหตุเอวังเมสังฆาลามาออเฮสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณจจาอีทางพิกขเวอัตตาอาภวิสสะณยทางวิญญาณังอาาทายสร้างวัตเตยลเพธาณจะวิญญาณเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยัสมมาจากโคภิควเววิญญาณังอนัตตาตัสสมาวิญญาณังอภาทายะสร้างวัตตตินัจจารพติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติตังกิงมัญญถาภิกขเวลูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิตจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาสุขังวาติ ทุกขังพันเตยัมปนานิตจังทุกขังว่าวิปารินามธรรมังกัาลังนุตังสมานุปปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามะสมิเอโสเมอัตตาติโนเวตังพันเตตังกิงมัญญัตถาภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติ พันเตยมปนานิจ um ังทุกขังวิปาลินามาธรรมังการลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจพันเตยมปานานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปนานิจังทุกขังวิปาลิมาธรรมังการลังนุตังสัมมานุปัสสิตุง เอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะถาภิกขเวสร้างฆาลานิจจาวะอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปารินามธรรมังกันลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญะถาพิกขเววิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจจังพันเตยมปานานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยมปานานิจจังทุกขังวิปารินามัรรมังกันลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมามะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกขเวยัตยังกิงจิรูปังอติ ตานาคตปัจจุปนนาอัตตังวาพิตทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปนิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสเมะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทพังยากาจิเวทนาอติตานาคตปัจจุปนนาอัตตังวาพิตทาวาโอลาลิกังวา สุคุมาวาหีนาวะปณิตาวาทุเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเมสววตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทพังยากาจิสัญญาอติตานาคตปััจุปนนาอนัตตาวาหิทาวาโอราลิกาวะสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทุเลสันติเกวาสัพพาสัต สัญญาเนตังมะมะเนหะสหะมัสมินณเมสุวัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมาปัญญายะทันทัพพังเยเกจิสังฆาลาอาติตานาคตาตปัจจุปันา นัตตาวาพาหิตาวาโอลาลิกาวาสุคุมาวาฮีนาวาปณเตาวาเยตุเลสันติเกวาสัพเพสังฆาลาเนตังมะมะเนโซหะมัสมินมะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมมะปัญญายะทานทัพพังยังกินจิวิญญาณังอติตาณาคะตปัจจุปัน,นังอ,น,อนัตตาวาพระหิตาวาโอลาลิกังวาสุคุม,มงวา หีนังวาปนิตังวายันตุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโซหะมัสมินะเมสวตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมัปปัญญายะทันตพังเอวังปัสสังพิกเวสุตตะวาอริยะสาวกโกลูปัสมิงปีนิพินติติเวทนายปินิพินทติสัญญาญปีนิพินทติสังคาเลสุปีนิพินทติวิญญาณสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิรั ชติวิลาคาวิมุตติวิมุตสัสมิงวิมุตตมิตยานังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจารียังกตังกาลนียังนาปลังอติตาญาติปชานาติติอิทัมวูจัภะควะอัตตมานาปจจวคียาพิกุภะควโตภาสิตังอภินันตุงอิมันมินจปะนะเวยากาลนสมิงพัญญามาเนปนจาวาัวคียาังพิกุงอนุปาทายาอเวสาว อสาาเวจิตตานิวิมุตจิงสูติ